ค่ะวันนี้นะคะน้องก็มีสกินแคร์นะคะภายใต้แบรนด์ V Cosmetic นะคะ มาแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ The Hydro Pro Infusion Drop นะคะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นเซรั่มกระชับรูขุมขนนะคะ ช่วยให้ผิวหน้าเต่งตึงนะคะสำหรับสาวๆนะคะ หรือว่าคุณผู้หญิงท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ หน้าดำหมองคล้ำสภาพผิวตัวนี้นะคะ ไม่สม่ำเสมอตัวนี้จะเป็นตัวบำรุงได้นะคะ ตัวนี้บำรุงนะคะ วิธีใช้ตัวนี้นะคะ ใช้ก่อนนอนได้นะคะ หรือว่าตื่นเช้ามานะคะ ล้างหน้าเสร็จตัวนี้สามารถลงเซรั่มได้เลยค่ะ ของเราตัวนี้มันจะช่วยปรับสภาพผิวนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวหน้าเต่งตึงค่ะ เซรั่มบำรุงผิวหน้านะคะ จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ตั้งแต่หนึ่งวันแรกที่ใช้เลยนะคะหนึ่งวันแรกของเราที่ใช้นะคะ มันก็จะมีผิวฟูอิ่มน้ำนะคะ ถ้าสำหรับใครที่เป็นฝ้าเป็นกระหรือว่าเป็นรอยสิวนะคะ ตัวนี้จะเห็นผลการเปลี่ยนแปลงนะคะ อยู่ที่ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะ ตัวนี้ถ้าคุณลูกค้านะคะ หรือว่าคุณผู้หญิงท่านใดนะคะ ใช้ต่อเนื่องตัวนี้จะเห็นผลได้ดีมากๆเลยค่ะ ถ้ายังไงลูกค้าสนใจนะคะ เข้ามาดูได้นะคะ ที่บูธวสันต์นะคะ สาขาสกลนคร หรือว่าบูธวสันต์สาขาทั่วประเทศเลยนะคะ มีทุกสาขาเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะ ของแบรนด์ V Cosmetic จ้า